แต่ว่านังบ้านก็ดีมันกระทะไปทั่วมัน
กินมันนะลมหมดเลยนะนะ เอานั่นมาแบ่งจงไว้นายหนึ่งปิ้ง บ้านเราก็มีอยู่ อ่าว่านี่มันได้เบิ่ง เนาะ
ลูกกาแล้วกันไงมันคือเลข
สบายดีทุกคนมื้อนี้สมีกับมา บ้านห้วยเด้อคือเก่าพี่น้องว่ามาดำหน้าซอยเขาและทุกคนแต่ว่ามาฮอดเขาดำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมาสายเนาะบ้านเฮาก็อยู่ไกลเติบนะ ตอนนี้แม่เพิ่นกำลังโคกินสิปิ้งไก่กับตำมะฮุ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสมีสิพาทุกคนไปเบิ่งเพิ่นโคไก่เฮ็ดกินพี่น้องเนาะ สิเป็นตาแซ่บอยู่บ่เดี๋ยวไปติดตามรับชมเบิ่งพร้อมเดียวเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะ นี่พี่น้องอันนี้คือ นี่นะทุกคนอันนี้ก็เป็นเทือนโคเนาะ อันนี้เป็นข้างในเฮือนโคนะพี่น้อง ตัวนี้เป็นต่อไฟ ม้างไทยเลย ดำหน้าแล้วแล้วก็เอาไถอ้อแล้วก็เป็นตีนเล็กพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นโรงเรียนประถมพี่น้อง ปิดหน้ามาพี่เอ้ย เดี๋ยววันนี้สิไปขึ้นมะพร้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่ามีกกมะพร้าวไผ่พี่อยู่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปขึ้นมากินนะเดี๋ยวขึ้นได้บ่พี่น้องเนาะไปเบิ่งนะ
อีลาฮีมันก็อ้างวันนี้บ่ ก้นกันเลยเป็นนี่นี่อีลา
จับเอาเลยไป
พูนพี่น้องเอ้ยกกมะพร้าวกะ กกนั้นเนาะ เออ อยู่คือกับเพื่อนอัน เผาไก่บ้านหน้าเพิ่นเนาะพี่น้อง
โอ้สบายดี
เพิ่นกำลัง
แปลงรถแปลงรถขึ้นภูมานี่
แหมเพิ่นแปลงรถเพิ่นเนาะ
ปิดเอาก็ปิดก่อน
รถเป็นเพิ่นเลยนี่
ยังบ่ขึ้น
ซกมันบดี เลย
อ่าแปลงซก
ใส่อันนั้นมา
นี่มันคุณอยู่
เฮ้ยขึ้นมากว่าบ่
เอามาขึ้นมะพร้าวไปเบิ่งนี่ขึ้นได้บ่ ขึ้นเลยพี่น้องพู
เทคเทคปลายตาเขาก็ว่า
โหได้เฮ้ย โหอ่อนเพได้เฮ้ย เยอะเดียวโหเลย เออแล้ว
สูงเติบได้พี่น้องของมะพร้าวนี่ก็
มันยากเลย
สูงกว่าหลังเฮิรนนะนี่ หลังคาเฮิรนกันเนาะ ขึ้นพี่น้องขึ้นไปเคยฮอดเลย
ตามมาฝากไว้กัน
เออ
จะต้องจะ
นี่พี่น้อง จากพื้นดินขึ้นไปก็หลายเมตร
มันวิ่ง มันวิ่ง
จะต้องยาว
ดมเยอะ
นี่
ฮอดแล้วบ่พอด
อันนี้อยู่ในบ้านเลยพี่น้องในบ้านไว้เดินเนาะไป ขึ้นฮอดแล้ว
จับการช้อนเลย
เออ เออ ตัวสุดท้ายละคือตัวมะพร้าวหนูเลย แก่แก่โพดแท้เบิ่งอ่อนอ่อนโพดละ
ปิดลงเลยอ่อนโพดกันลองมั้ง พอเด้อ
เอาแทรกก็ดี อ่อนแล้วมะพร้าวไม่ใช่
ยิกเฮาบ่อ่อนน่ะ ตัวนี้เลยแช่งนี่เลย
เอาลงไปผ้ามึงเด้อ
เออ แก่
ผ้ามึงดู
เตะไอ้บอล
อ่อน
อ่อน
น้ำอ้อมมาแล้วปะ
พอทิม นี่ครับอะไร
อ่าหลังนี่มีละ
เดี๋ยวมาพามันก่อนพี่น้องพอได้กินบ่
นี่แดงแดงเลย
มีมีนะ
เอามาเชื่อเหรอ เอามาเชื่อ
เช้ามาวัดมาที่โน่น
อ่อนโพดนี่
อ๋อเราพอดีกิน
เอามันบ่มีหดเนื้อ
พอดีกินเมงเนาะ
เอามาจะไว้ไปช่วยช่องเขาบอกได้
อืม
รันเชอร์ เนี่ยเราไม่ช่วย
ก็อ่อนนี่เช้าเช้า ไปตะกินหน่อยมีหอดขนาด อ่อนดีบ่เลย เออ มีก็นาน
นี่มะพร้าวแก่นะโน่
มะพร้าวก็สูง
แก่ได้กระทุ่มก็แก่
ยากแต่จะมีพา
เอานี่ นี่จึงเลย
ตัวนี้ก็แก่โพด
เป็นมีดนี่มีจึง มีดขนาดเลย
นี่ล่ะเอาก้อย
นี่
พวก
ในตาตรงนี้นะ ไม่มี
<laughs>
อยากมาได้หมด
<laughs>
จับมันก็บ่ทันเลย ป่านอยู่ว่าอะไร
ชอบกิน
ยานะ
กินแล้วไหม เออกูมาเถอะนั่นละ เชื่อฟ้าห้ามีมีบ่นะ
เจ็ดเจ็ด
บ่
พ่อบอกหมดเลย
ตัวนี้เลย
ใช่นี่เลย
ห้าบ่นี่
นี่นั่นเลย
ฮะ
อ่านเอาลงตัวทบิดนี่แหละ
อันนั้นน่ะ อันนั้นดิ
อันนี้นะ
เออ
โอ้ให้กอดตัวนั้น
จนคัดข้อเงี้ย
ไม่ต่อไม่บาท
เดี๋ยวรถอยู่นี่
บ้าฮาว บ้าฮาวหน่อยนึงนะ
เจอ
น่ะนั่น
เนี่ยอะไรนะ
ลงมาแล้วพี่น้องบัดนี้
โอ้บ่งกินขนาดเดียวไว้นะ
นี่ผลงาน
พออยู่นี่แล้วเนาะ เบิ่งคือสิได้แล้ว
ได้มะพร้าวแล้วก็เมื่อ
เป็นฟ้ากระเบื้อ
มาแล้วบ่เท่านะ
ฮะ
ผู้สิไปน้ำนี่ เพิ่นมาแต่ไห้หรือบ่
ยัง ได้มะพร้าวแล้วก็มือผ้าเบิ่งอยู่เฮือนพี่น้องเนาะว่ามันพอกินบ่นะ
มันอ่อน
มันอ่อน
ว่าบาง
เฮ้ยกินมาแก่
เฮ้ยจะกิน
มันเดียว ตกยังหัวมึง
นี่อันนี้คือมะฮุ่งพี่น้องจักแล้วเรียบร้อย
เอาเพชรบ่บาน เอาแบบ หรือบ่
พอคู่พี่น้อง
โคซี่โคซี่ มันโคซี่ โอ้ยมันตะพุนเลยเนาะแม่นบ่วะ
ไม่คิดดาวจะตาย
อย่าผมถ่ายคลิปนะ
อันนี้อบไก่พี่น้องเอ้ย
เมาแล้วเนาะ
ว่าแล้วบาน
ฝรั่งมาแล้ว
โอ้ยเด้อ
<laughs> สุดยอดเลย
อ๋อโอเคโอเค อ๋อเธอเด้อ อืม โอ้
แข่งคิว
แกแค่เราสารหนคนบนดอยทางที่ฝรั่งมาแต่เสียง
นี่ ยังอยู่ได้นี่
ทุ่งไหหินอืมสาวเสียงขวางทางงานทาง
สาวชิงขวางเนี่ยหัวนะเออ
สบายดีกันเลยสบายดี โดยขน้อยโดยโดย นะบ่
อืม การเตรียมไว้นี่
อันนี้ก็มากันถิ่นกินกับตับมะฮุ่งพี่น้อง
แม่น
แล้วก็ปิ้งไก่นี่ของแซ่บพี่น้องเอ้ยปิ้งไก่ลาดอย่างดี ปิ้งไก่พี่น้อง
ลงยางหรือไม่นะ ฮะ
ชุบยังออกก็ได้
ต่างคนต่างซ้ำแต่จังสิไปค่อยน้องที่ซี่นวล
ปิ้งไก่กินกับตำมะฮุ่ง กินกันแซ่บ
ล็อกประตูไว้พี่น้องเอ้ย เออล็อกอัตโนมัติ เสือเลย โอ้ ไก่กับห้อง
มาไก่บ่
ว่า ไก่อยู่หลัง
กรุงเทพเนาะ
มาฮอดพอดีแต่มุ่งพี่น้องเนาะ
เละเลยนะ
อู้แต่งกระโตกเรียบร้อยพี่น้องเลย หอมหอม
กินมาบานแล้วกับเพชรได้บาน ที่เป็นบาน ชิมเสียๆได้บานเนาะ จางใครได้เนาะ
เบ็ดละ มาพี่ก่อน
เอารสชาตินี่แหละบ่ ตักมะนาวเลย
อืมเจ็บเจ็บ
แซ่บบ่บานอ๋อแล้วเรากินแซ่บๆแล้วมัน โอ้โหหมอเนาะ
ผีจะบอกแม่เพื่อนะ อืมอืมอืมอ๋อ มันเหม็นให้กันยุ่งจังฮะ
ซิด
อ๋อมันเหม็นให้กันเนาะ อ๋อ
ได้
มากินเด้อ
มันก็สู้อยู่ดิ
มาแม่นะ
นอนหันหน้าสาวกันนะ
น่ะไปนอนพุ่น
กินแน่
กินผ้ามันแม่มันก็เช้าก็
ลูกหลานก็แซ่บๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เอามาเอายืนกินกัน
ตาละหมอยองเลย
นั่งกินเป็นเรื่องคนลายเออไก่เฮา
เออจ่ายลานอน เฮ็ดเพิ่นจะเต็มแล้วเพิ่นจะ
ไอ้ตัวเดียวให้กินหลายอย่าง
มาเด้อ มามาพี่น้องมา
วายวายชุดไม่ได้ย่อแล้วเช้า
ใกล้บ่นะ
ตำมะฮุ่งกับปิ้งไก่ ข้าวปุ้นนำพี่น้องเนาะโอ้ยมากันถิ่นแน่ แซ่บๆพี่น้องมาเด้อ
มายุ่มเพราะอะไรแต่เขาว่าหำ
เป็นเดียว
เออโปกินข้าวปะ
อ๋อน่ะหยุ่มหน้าเจ้าของเล็บบิดัดนะ
นั่งพี่มาได้ไหม
โอ้ย
นั่ง
เป็นอะไรบ้านแซ่บบ่
นายบอกเขานะ
จังได้ผู้ขึ้นมะพร้าวเด้
ได้น้อยฟ้านะ ของน้อยใช่ไหม
กินมันลมหมดเลยนะนะ เอานั่นมาแบ่งจงไว้นายหนึ่งกิน
ลมจัง
น้อยหนึ่งเนาะมันจะเจอจุกไม่มา
แต่ว่านางป้าก็ดีมันกระทะไปดูมัน
บ้ามันกินขี้ดินนะ
กินมันย่ามันแซ่บตามือกับบายมานี่มันมือปุยเฮาอยู่น่ะ
อ้าวเห็นไหมเนี่ย
คักแห้งคักแห้ง
เอาย่าเอากินข้าวไม่อิ่มเหมือนมากินก็มันนะนั่งทำ
เออเออเออ
มันไปมันเด้งหมอน่ะ อยู่เดี๋ยวเรามีความสุข นี่เลยนะ
ลูกว่าลูกมันแล้วเนาะ
ใกล้ใกล้บิชุกนะ
ลูกเอง
อืม
มากับลูกแม่เต้น
ไปเลยตีมเอาเอา อือห่าน
อ้าว
มีแม่ไหนหมอก็เข้าดีไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตายมันตาย
เข้าเข้ามันแล้วนะ
เรียกว่าเชื่อมั้งเนาะ
ได้อีกนึงได้
เคยว่าในเรื่องกับพ่อกับแม่ ลูกก็คือนั่นแหละ พ่อแม่ให้น้ำก็เพิ่นก็ให้น้ำนั่นเลยเยอะขึ้นไป
เห็นไม่ได้ละ
แต่แม่
ว้า
โอ้ย
เออตุ๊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 
แต่เต่งเห็นละลายมา
เนาะเมื่อนั้นเนาะ
มันบังแม่มา อืม
ยังกะลอยมาแล้วไปนี่เพิ่นกะ
เงินไปรับจ้างลูกค้าซื้อเลขมืด ลากมากิ๊กกิ๊กเบิ่งถึงลง
ก็ยังมีอยู่เนาะ
เอาไปได้เอาไปได้
หันเท้าไปไม่ได้เยอะ
ข้าวกับชาวน้องเลย
เท้าไปไม่ได้ก็หาเขาท่านกิน
ขึ้นมันเนาะ
เนาะ
เอาเลิกกินข้าวยาเลยนะเอาเอามันนั่งลิ้นธรรมดานี่นะ มีมีค่อยอุ้มมันได้ดอกหมอนะม่วนมันอยู่ไปแล้วนี่ม่วน
ไม่รู้สินั่งกระเทือนบ่นั่นน่ะ
อืม
อู้จะโปดให้แม่ตาย
มดพี่น้องเอาไปเอามา โอ้
เลยนะ
แซ่บบ่
อบไก่
แซ่บบ่
มะพร้าวแก่แล้ว
แซ่บบ่ อ้าวนี่ นี่ นี่ เป็นนะแม่นี่
เชื่อกับชาตินะ
อืม
นั้นป่ะ
อ้าวเป็นบ่ อือ อือ อืม
อ่า
ผมลบแบบนี้นี่เรียบ นี่มันนั่งก่อนอือ
ลิ้นเขาตีเขาตีทับจะตีนเยอะก็
อ่า เจ็บปะนะ เอาอีกเปล่า เอาอีกเปล่า เอาอีกเปล่า
เอาเยอะมาขายอีกวันนี้
ฮะ
เป็นแล้วนี่นะไงนะเป็นแล้วหมอนี่มันบิ้ว
พอแล้วกินเรื่องจ
หมอนะ เอาเก้ย กระทางนั่นนี่กระทาย
แก่
กินข้าวยามาผ้ามะพร้าวพี่น้อง
แก่เขาวะ
เอาไปเลยหรือไป
เอากันดำมาเลย
ำพอดีนั่นนะกิน
เดี๋ยวดูเป๋มาคู่เบิ้งนางหลัง
อ่อนมาเด้อ
เดี๋ยว
น้ำลายพวกแล้วนี่
น้อยๆมะพร้าว แก่ไม่ใช่ฮิวเหรอเยอะ ฮีวเน่เขาแก่อยู่
เออน้ำน้อยนี่พอดี น้อย ห้าวพอ
หวานนี่มัน
เจ็บบ่ล่ะ
แซ่บวะนะ แซ่บวะ
นี่ อู้ลงอู้ลงอู้ลง อู้ลงอู้ลงอู้ลง อู้ลงเดี๋ยววิธีอะไร อู้ลงนี่ ไปกับมันไปกับน้องเพอ เอาแล้วไอ้ละ ให้ให้อย่าช่วยเมื่อมันเลยอืออือมันรับแล้วก็เฮ็ดเพื่อมันนี่ อืม เมื่อ อืม
แม่บ้านเยอะเยอะไปถึงนั้นนะ
ไม่ได้ไฟว่านั่น
เอามาเฮ้อหน่อไม้มันได้อยู่แล้วหน่อไม้บงนะ อืมอ่ะเห็นแล้วก็นอนละอายหมอนะเงืดอะไร อืม อืม เอาเลย
ไปเยอะ เงินบ่
กว่าตีผู้เกิดข้อแล้ววะอยู่โน่
ผู้สาวบ้านห้วยเด้อเพิ่นมาเอามาหุ้งเมื่อตำพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วเนาะ อ่าหน่อยนี่เสียใหญ่แล้วนะ ว่าแต่ได้
ทั้งควันมันไหม
มันมีโต ฮะ
เขาว่ามาอุ้มมีแซ่บเขาว่า
อันนี้นะ
ไปแล้วเขาบอดถ่ายอยู่ถ่ายจนบ้านั่นก็ฉันปะเคิงนี่
มาได้กับเห็นหง
มันเลิกกันดิเขาได้ไปแล้วแล้วก็
ได้เฮ้ยลังอายเขามองก็ไม่ได้
นี่หล่นเลย
อ่าแม่นบ่บงก็เล่นบ่ทน ยาน
มีมีแล้ว
หาก็ขึ้นในนี้บ่อยู่
คันบกก็เล่นนะเบอร์ต้องเฮียนก็นั้น
เออ มีแนวเลยก็มาเคยย่างดีเลย มีถือฮอตอันนั้นมาได้เออมืดระเบิดดอกไม้ค่ะ ส่งส่งส่งนี่นะ ส่งนะส่งนะ
กะซิวตุ้มบักไง